สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้วันสำคัญนะคะวันทอดกฐินสามัคคีของวัดพนัสนิคมหรือวัดบางเนียงค่ะมีพุทธศาสนิกชนมากมายหลั่งไหลมานะคะเจ้าภาพหลักสำหรับวันนี้ก็คือคุณมนัสคุณอมรรัตน์คุณวานิชค่ะคุณบุญเหลือจิตราแลสูงนะคะคุณมาลัยพรณระนองคุณอุไรนพลิตค่ะและคุณชูศรี ชูชีพนะคะก็มีพุทธศาสนิกชนอีกมากมายทีเดียวค่ะที่เข้ามาทำบุญทอดกฐินสามัคคีนะคะที่วัดพนัสนิคมหรือวัดบางเนียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีนะคะปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้นค่ะหลายท่านเลยทีเดียวนะคะที่เข้ามาทำบุญวันนี้ก็ได้รับบุญก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ
ลมประพายแผ่วพริ้วสยิวใบหญ้าอ่อนไปอ่อนมาชลาลมลมจะสะบัดพัดไปไปตามเพลง
ขยับมานิดหนึ่งครับขยับขยับมาครับ
ถึงเราจะช้าก็น่าชมมีควรระบำ มาชม เรา ไม่จะเสียอยู่ที่
ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย
ตีแล้วเธอ ที่โทร เป็นกระเทยก็ไม่บอก จะทำยังไงดีนะ จะทำยังไงดีนะ
เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้เดินสำรวจตรวจตรานะครับดูบริเวณงานบรรยากาศของงาน ก็มีความรู้สึกว่าคึกคักเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราคิดว่า งานบุญครั้งนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับก็คงจะได้รับบุญทั้งอิ่มบุญอิ่มท้องกันนะครับ กันทุกๆคนนะครับอีกสักครู่นะครับเราก็จะเริ่มพิธีนะครับในการทอดกฐินในปีนี้นะครับ ในช่วงสิบโมง
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมมังมะยังภะคะวันตังสัมมังสังฆัง อิเม หิสัพพะเร หิยะถา อาโลกิเตหิอภิปุชยาปฏิปันนาสุ ธัมมาตันติกาลตังติภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขา
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ตามา
สันติตาสัตตา หา ราชา พยาติกา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะคุณเหลือจิตตาแห่สูงคุณโยม ชูชีพ ชูศรีชูชีพไม่รู้ชูศรีหรือชูชีพจำสับสนนะใส่ใจใฝ่บุญกุศลได้มาทำกฐินประจำปีทุกๆปีบางท่านก็ไม่ได้มาวัดเดียวไปมาหลายวัดหลายที่แล้วเสียสละเวลานะเพื่อที่จะมาร่วมงานบุญกฐิน งานบุญกฐินเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนเป็นงานที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตด้วยตัวพระองค์เองนะ ให้ทำกฐินในทุกๆปีหลังจากพระภิกษุที่เข้าจำพรรษาครบถ้วนไตรมาสแล้วนะ จึงจะมีสิทธิ์ในการทำกฐิน ในแต่ละวัด
วงศาคณาญาติ คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และเทวดาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ขอให้ท่านได้รับ ผลบุญในครั้ง มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง
เห็นสมควรแต่พระ มนูจันทสีโล รักษาการเจ้าวาดวัดพนัสนิคม เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจเพื่ออันกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
เป็นพระธรรมสุภาพ
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาปนาลวกมะปมหาชยะขังขันติสุทันตวินาลันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิพุทธาหะเทปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทะทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะกินังปะทะกินังมโนกัมมังปะนิทิ
เมตโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถา